มันจะเป็นลักษณะว่า เด็กน้อยอย่าไปโรงเรียนไหมนี่ ไม่เอาเลยบ่ลูก แล้วสรุปว่าจะเอายังไงคะ จะไปหายาย จะไปเล่นกับน้องเฟมี่
จะไปหาแม่
หาแม่ แล้วแม่ทำงานไม่ใช่เหรอลูก
จะไปกับพี่
ฮะ
ก็จะไปเล่นกับพี่
เล่นกับพี่เขา เหรอน้องกันมีหน้าที่ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอลูก
ไม่
โอ้โห ดูดิข้าวน้ำตาไหลออกมาเต็มหน้าเลย ใช่ไหม ขอดูข้าวน้ำตาหน่อยดิ
อ่ะ
โอ้โห ตายแล้ว ข้าวน้ำตาไหลเยิ้มเลย
ไม่ น่าจะไปโรงเรียน
แล้ว
แม่
เรามาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยเราไม่ลงจากโรง
น่าจะไปโรงเรียนกับแม่
ไม่เรามาถึงโรงเรียนแล้วเราไม่ลงไปเรียนหนังสือนี่มันจะใช่ไหมนี่ ฮะ เพราะว่าเราไปห้องไปเข้าแถวกับน้องเพื่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวตอนเย็นให้แม่มารับดีไหม ไม่เอาเลย เป็นไงก็ไม่เอาอย่างเดียวเลย
ใช่
เอาโอ้โหเพื่อนเล่นน่าสนุกเนาะ แล้วอยู่โรงเรียนพี่จะได้เล่นแบบนี้ไหมนี่ โอ้ทำยังไงเนาะเด็กน้อยไม่อยากไปโรงเรียนนี่เนาะ
ไม่ไปโรงเรียนแม่จอดนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เอาเลยบ่ลูก
ไปเลยเดี๋ยวน้ำมันหมด
น้ำมันหมดมันก็จะหมดจริงๆนั่นแหละเหลือน้ำมันแค่ขีดเดียวเอง ถ้าดับเครื่องกันก็ร้อนดิ
พ่อก็รีบไปดิรีบไปโรงเรียนแม่
ก็แม่บอกว่าแม่มอบหมายนะพ่อว่าให้มาส่งลูกสองคนลงมาที่โรงเรียน พ่อก็ได้รับมอบหมายทำตามคำสั่งแม่แล้วแม่พ่อก็พามาแล้ว แล้วก็พาลูกไปกินข้าวด้วยนะพ่อก็พาไปกินแล้ว แต่ลูกไม่ลงรถนี่สิทำไง ทำไงดีลูกไม่ลงรถอ่ะ งั้นเราก็ต้องนั่งอยู่บนรถนี่แหละ